สองเริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะโค้ชวีนานะคะ วันนี้ก็ดีใจมากเลยมี guest คนสวยของโค้ชคุณยุ้ยนะคะเซียนคอนโดบ้านเราค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์วีนามากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ได้เชิญยุ้ยมาเป็น guest ในวันนี้ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้คุณยุ้ยช้อปปิ้งแล้วเป็นไงบ้างคะ
วันนี้คลาสช้อปปิ้งถือว่าเป็นคลาสที่สนุกมาก เพราะว่าเป็นคลาสที่ไม่เคยเข้ามาช้อปปิ้งในห้างแบบนี้ปกติเราเข้ามาช้อปปิ้งในห้างคนเดียวใช่ไหมคะแต่แล้วเราก็จะเลือกของแบบเดิมๆเลือกเสื้อสีเดิมๆสูทแบบเดิมๆแต่พอวันนี้ค่ะมาช้อปปิ้งกับโค้ชนะคะโค้ชจะเลือกอะไรที่มันแตกต่างอะค่ะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมันมีสีสันมากขึ้น และโค้ชก็ต้องขอบคุณโค้ชที่ช่วยดึง character ให้ออกมาค่ะว่าบางอย่างเนี่ยการแต่งตัวนอกจากสูทเสื้อเชิ้ตแล้วมันยังมีaccessory บางอย่างที่ทำให้ character เราโดดเด่นมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะคะ ถ้าคุณจะซื้อเสื้อคุณต้องลองค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณโค้ชอีกเช่นกันที่พามาลอง เพราะว่าเวลาเราลองแล้วเราจะเห็นว่าชุดบางชุดเนี่ยใส่แล้วสวย บางชุดใส่แล้วไม่สวยค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะไหนๆคุณยุ้ยเป็นโค้ชเนาะเป็นอาจารย์เป็นนักเขียนอยากจะให้คุณยุ้ยฝากถึงกลุ่มเพื่อนๆเราในอาชีพนี้ หรือคนทั่วๆไปที่กำลังดูคลิปนี้นะคะว่าถ้าเขากำลังอยากจะมาหรือกำลังอยากจะหา character นะคะ คลาสนี้แนะนำยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับคนที่เป็นวิทยากรนักเขียนหรือคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์กำลังที่จะมีชื่อเสียงในอนาคตนะคะ ก็คือการที่มาในคลาสนี้จะทำให้คุณเนี่ยดึง character คุณออกมาได้ แล้วจะทำให้ อาจารย์จะสามารถดึงสิ่งต่างๆ แล้วก็สร้างความโดดเด่นในตัวคุณมาได้มากเลยค่ะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ แล้วเราลอง
ค่ะ
รอติดตามลุคใหม่ของคุณยุ้ยกันนะคะ คอนโดต้องขายดีแน่ๆค่ะ โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ